ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอุด้งนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีผ่านด่าน Summer ด่านนี้นะครับผมที่เป็นบอสอีเวนต์ใหม่นะในอัปเดต สามจุดห้า นะครับผมให้จบภายใน หนึ่ง นาทีนะครับทุกคนเดี๋ยวจะทำยังไงมีวิธีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ดีดีช็อปรับ gift game pass แบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Vanguard อะไร Crossover animerangerx พร้อมขายรหัสไก่แบบต่างๆ รับฟาร์มและ เอ เอฟ เค ทุกอย่างในเกม เติม Robux แท้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าลิงก์ร้านใต้คลิปได้เลยครับผม ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับทุกคนว่าวิธีนี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนเจอนะครับผมโดยผมอ่ะได้ฟังมาจากพี่วันช่องอยากนอนในห้องน้ำอีกทีนะครับ โดยที่พี่วันเนี่ยเขาแคปแชทใน Discord ในกลุ่มของ เอ อาร์ เอ็กซ์ มาให้ผมดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดังนี้นะครับผม โดยวิธีนี้นะครับผมก็จะเป็นวิธีของคุณซูซูนะครับผมผมอ่านตามชื่อดิเนาะโดยเขาจะบอกว่ามันจะมีทั้งหมด สอง ทีมนะผมที่สามารถจบตัว Summer Event Summer นี้นะผมได้ภายใน หนึ่ง นาทีนะผมนั่นคือจะมีทีมแรกผมซึ่งเป็นทีม Saber บวกเอโตนะผมโดยเอโตเนี่ยจะต้องมีระยะนะผมมากกว่า ร้อย นะผมเมื่อเมื่อวางนะผมแล้วก็เซเบอร์เนี่ยจะต้องวิ่งถึง เจ็ด นะผมเมื่ออัพเต็มนะครับผมส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือทีมเดลต้ากับซิดแล้วก็เอโตนะผมโดยเดลต้าเนี่ยจะต้องวิ่งให้ถึง เจ็ด บวกเป็นขึ้นไปนะผมหรือว่า เจ็ด เป๊ะๆเลยนะผมโดยที่อัพเต็มแล้วนะเพราะว่ามันจะได้ buff พร้อมกับซิดด้วยนะผมตัวเดลต้านะแล้วก็ในการอัปเกรดเนี่ยให้อัปเกรดเซเบอร์นะผมใครที่ใช้ทีมเซเบอร์นะให้ใช้เซเบอร์เลยครับส่วนถ้าใครที่ใช้ทีมเดลต้านะครับก็ให้ใช้ก็ให้อัพเป็นเดลต้าแทนนะผมโดยถ้าทุกคนทำตามวิธีนี้ทุกคนจะจบภายในหนึ่งนาทีนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนให้กับทีมเซเบอร์กับเอโตนะเพราะว่าผมมีสองตัวนี้นะโดยที่มาอย่างแรกเลยคือผมจะบอกก่อนว่าผมใส่เกียร์อะไรบ้างนะผมแล้วก็มี buff อะไรบ้างนะอ่ะตัวแรกเลยนะผมก็คือเซเบอร์นั่นเองนะผมเซเบอร์เนี่ยผมทำ stat ไว้ที่ สาม เอส นะระยะ speed นะผมทำไว้ที่ สาม เอส นะทุกคนแล้วก็เกียร์เนี่ยผมใส่ตามนี้เลยนะเกียร์ของเซเบอร์เลยนะครับผมผมก็จะใส่เป็น goggle นะผมก็คืออันใหม่เลยนะครับเป็นเป็นเกียร์อันใหม่ที่ได้จากซัมเมอร์เลยนะแล้วก็ตัว flipper ด้วยนะผมที่ได้จากอันใหม่เลยนะแล้วก็ตัวเสื้อเนี่ยใส่เป็น Phoenix Cloak นะผมที่บวก speed สิบสามนะแล้วก็อาวุธเนี่ยใส่เป็นหอกนะครับผม โดยรวมของเซเบอร์ก็จะประมาณนี้นะผม ส่วนของเอโตเนี่ย ผมจะทำ stat ประมาณนี้ stat ประมาณนี้นะผมก็คือระยะเนี่ยของผมมันร้อยห้าเป๊ะนะทุกคนไปเป็น O บวกนะแล้วก็ตัวเกียร์เนี่ยผมใส่เป็นอย่างนี้เลยครับผมดูตามนี้เลยเกียร์เนี่ยผมใส่ของอ่าเกียร์ใหม่ทั้งหมดเลยนะผมแล้วก็ buff เนี่ยต้อง recommend ว่าเป็น buff ปีกหรือไม่ก็ buff ศูนย์จุดหนึ่ง นะทุกคนเพราะว่าไอ้สอง buff นี้มันจะได้ระยะเพิ่มอีกห้าสิบนะทุกคนอ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของนิ้วอ่ะเดี๋ยวผมไปให้เอานิ้วให้ดูนะผม เราก็ต้องทำนิ้วด้วยนะทุกคนถ้าอยากจะให้มันถึงเนี่ยอย่างนิ้วของเอโตเนี่ยก็คือผมเอาเป็นระยะบวกสิบห้าเลยนะ ส่วนข้างล่างอันนี้จะเป็นวิ่งก็ได้นะ เพราะว่าเอโตมันเดินช้าใช่ไหมก็เอาเป็นวิ่งก็ได้นะครับผมตรงนี้ ส่วนเซเบอร์เนี่ยก็คือวิ่ง สิบห้า เลยครับ แล้วก็ระยะเนี่ยลบสิบเอ็ดเนาะก็ประมาณนี้นะนิ้วอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปเล่นให้ดูนะทุกคนว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะโอเค เดี๋ยวตัดไปในเกมครับโอเค ตอนนี้ตัดกลับเข้ามาในเกมแล้วนะทุกคนมันจะบั๊บๆนิดนึงนะโอเค มาอย่างแรกเลยนะทุกคนที่ต้องทำนะผมก็คือให้ทุกคนเปิดทีมขึ้นมานะผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยติ๊ก auto upgrade นะครับผมแค่ สอง ตัวนี้นะเพราะว่าเราใส่ไม่สองตัวเนาะก็คือเซเบอร์เนี่ยติ๊กเป็นเลขหนึ่งส่วนเอโตติ๊กเป็นเลขสองเลยนะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยปรับตั้งค่าตรงนี้นะครับผมตัว auto vote start เนี่ยให้ทุกคนติ๊กไว้เลยนะครับผมสำหรับเวลาจะ เอ เอฟ เค เนาะอ่ะโดยรวมมันก็จะมีแค่นี้เลยทุกคนไม่มีอะไรเลยครับคือเริ่มมาใช่ไหมให้ทุกคนเปิด auto play แล้วก็ติ๊ก auto upgrade ที่เซเบอร์เลขหนึ่งแล้วก็เอโตเป็นเลขสองแค่นี้นะครับแล้วก็รอทุกคน แล้วก็รอเลยครับ คือหลังจากนี้เราจะไม่ทำอะไรเลยมันก็แค่รอนะเนี่ยเซเบอร์เมื่ออัพเต็มมันจะเจ็ดพอดีนะทุกคนเดี๋ยวผมซูมให้นะ speed ของเซเบอร์ของผมเนี่ยพออัพเต็มมันจะอยู่ที่เจ็ดพอดีนะซึ่งมันเป็นระยะมันเป็น stat สาม เอส ไงถ้าของใครที่แบบมีมากกว่า สาม เอส ก็คงจะไปได้ไปได้ไวกว่านี้นะอ่าแต่ผม recommend ว่าต้องเป็น สาม เอส ขึ้นนะทุกคนตัวของเซเบอร์นะ stat วิ่งอะส่วนเอโตเนี่ยระยะนี่ผมแนะนำว่า O ขึ้นไป O ลบก็ได้มั้งผมไม่มั่นใจนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าจบกี่นาทีนะอันนี้อ่านี่หนึ่งนาทีแปดวิทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกทีนึงเพราะเมื่อกี้ผมยังอธิบายไม่เสร็จนะอ่ะเนี่ยเริ่มมาเหมือนเดิมไปอย่างที่ผมบอกนะคือ auto play เปิดอัปเกรดอะไรเรียบร้อยแล้วก็เปิดตั้งค่าตรงนี้นะผมเป็น auto vote start นะทุกคนส่วน stat เนี่ยผมแนะนำว่าเอโตเนี่ยคือผมไม่มั่นใจว่า O ลบจะได้หนึ่งร้อยไหมแต่ว่าถ้าตอนที่อัพไปเรื่อยๆอะ stack มันก็จะเพิ่มนะระยะมันจะเพิ่มนะทุกคนแต่ผมไม่มั่นใจว่าเอ่อเริ่มมาเนี่ยมันจะยังไงนะแต่ว่าพออัพไปเรื่อยๆอะ stack เอโตมันก็จะเพิ่มนะทุกคนเนี่ยเห็นปะพอผมอัพถึงขั้นสามเนี่ยมันอัพถึงขั้นสามแน่นอนทุกคนมันก็เพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบสองอะซึ่งผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็น O ลบหรือ สาม เอส เนี่ยจะได้ไหมแต่ผมแนะนำว่าเป็น O ลบแล้วกันนะ standard คือ O ลบเลยแล้วกันทุกคนหรือว่าเป็น O ลบขึ้นไปนะอืม สาม เอส ไม่มั่นใจว่าจะได้ไหมนะทุกคนเอาเป็น O ลบขึ้นไปแล้วกันแล้วก็ buff เนี่ยเป็น buff ปีกหรือ buff ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับผมประมาณนี้แค่นี้เลยครับทุกคนมันมีแค่นี้เลยครับไม่มีอะไรเลยอ่ะเดี๋ยวเราดูว่าตอนนี้ผมจะจบเท่าไหร่นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผม timelapse ให้แล้วกันนะทุกคนตัดไปตอนจบเลยโอเคทุกคนตอนนี้ก็จบแล้วนะอ่ะมาดูกันว่าจบกี่นาทีหนึ่งนาทีสิบวิมันจะอยู่แถวๆนี้ทุกคนมันจะอยู่ประมาณหนึ่งนาทีสิบวิถึงหนึ่งนาทีแปดวิที่ผมทำได้นะอ๋อมันมีหนึ่งนาทีหกวิด้วยแต่ว่าผมไม่ได้ cap ไว้นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ที่ทำได้คือหนึ่งนาทีอ่ะมันคือมันจบหนึ่งนาทีทุกคนมันก็เร็วแล้วแค่นี้อ่ะโดยรวมก็มีประมาณนี้ครับผมวิธีนี้เดี๋ยวไปเข้าสู่ช่วงสรุปอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคทุกคนก็จบแล้วนะครับผมสำหรับการวิธีจบ Event Summer ให้ได้ภายในหนึ่งนาทีนะผมก็ผมต้องบอกเลยว่า วิธีนี้ผมไม่ได้เป็นคนคิดนะ ต้องย้ำอีกทีนะ ผมไม่ได้เป็นคนคิดนะทุกคน อันนี้คือผมได้ข้อมูลมาจากพี่วันช่องอยากนอนในห้องน้ำแล้วก็ วิธีคิดเนี่ยมันเป็นของคุณซูซูใน Discord นะครับผม วิธีนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้เขานะ ส่วนอันนี้ผมก็แค่มาแนะนำวิธีให้ทุกคนได้รู้กันเฉยๆนะเผื่อแบบใครที่แบบว่าเล่นเกมนี้เราไม่ได้ค่อยเข้าไปใน Discord อะไรอย่างนี้นะผมอ่ะก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันได้นะผมว่าจะเป็นยังไงนะ ใครอยากลองใช้ทีมซิด แล้วมันได้เหมือนกันไหมก็ลองมาคอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนะ ส่วนใครที่ใช้ทีมเอโตกับเซเบอร์เนี่ยก็ผมมี วิดีโอให้ดูแล้วนะ ว่ามันได้จริงๆนะผมก็โดยรวมก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ผมจะทำนะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมไปอ่านนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม